สวัสดีคนดูทุกคนนะผมก็คลิปนี้ที่หลายๆคนรอนะครับผมก็คือผมจะมาแนะนำเชิงสอนกับทุกคนก็เป็นแบบว่าแนะนำสำหรับคนที่อยากจะยกรถเดิมๆนะครับผมก็คือตอนนี้คือเดิมทั้งคันเลยทุกคนก็คือไม่ต้องถอดอะไรเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่อยากดูทรงตลอนะครับผมก็คือตอนนี้ผมแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะ <laughs> มันเป็นทรงตลออยู่แล้วทุกคนก็นี่คลิปนี้กูใส่เสื้อถูกทางเนี่ย ตัวนี้เลยคลิปนั้นนะโอ้ใส่เสื้อผิดทางไม่ได้มาใส่เสื้อกลับด้านในคลิปที่แล้วอ่ะ
คลิปที่แล้ว
มึงก็ไม่บอกกูเนาะสำหรับคนที่อยากจะยกรถเดิมๆเนี่ยแล้วมันยกขึ้นยากเนี่ยคือผมจะมาแนะนำนะครับผมก็นี่แหละหนึ่งเลยคือสเตอร์นะผมสำหรับผมเนี่ยผมยกได้นะผมก็ผมต่อยันเกียร์สี่เลยเดิมๆนะผมก็อีกอย่างนึงเนี่ยหนึ่งเลยก็คือเรื่องสเตอร์นะผมเดี๋ยวผมจะพามาดูก็เดี๋ยวจะมาเรื่องสเตอร์ก่อนนะทุกคนสำหรับคนที่อยากยกรถเดิมๆนะผมก็คือเดิมเลยของผมนี่เดิมทั้งคันทุกคน แม่ง พวก mark น็อตอะไรเขาเรียกอะไรนะไอ้ที่เขาแต้มสีไว้อะแม่งอยู่ยังอยู่ครบอยู่เลยก็นั่นแหละทุกคนก็สำหรับใครที่รอนะผมแบบสอนยกรถ110เดิมๆหรือว่าเวฟ125นะผมสำหรับเครื่องที่สดๆนะก็คือแบบเอาง่ายๆก็คือเครื่องสดคัดดีทุกคนก็ประมาณนั้นครับผมก็อันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสเตอร์เดิมมันเนี่ย มันเป็นเบอร์อะไรนะครับผมเอาจริงๆเดิมๆผมก็ยกได้นะทุกคนก็สำหรับใครที่แบบว่ายกขึ้นยากนะผมมันก็ช่วยได้นิดนึง แล้วก็ ถ้าพูดถึงรถทำลูกเนี่ยคือไม่ต้องสืบเลยแม่งขึ้นง่ายมาก อันนี้คือแกะให้เห็นจัดๆเลยนะ แม่งเอ้ย
เดิมๆจากโรงงาน
รถแม่งวิ่งยังไม่ถึง300โลเลย
จุด mark ยังไม่ทันจางเลยแกะแล้ว
น่าจะไม่ถึง500โลน่าจะมีลูก53ไปแล้วทุกคน คือเดิมๆมันขี่ลำบากอะแม่งมันขี่เนี่ยไอ้คันนี้ถ้าขี่คันนี้ใช่ไหมไอ้คันม่วงอะแล้วมาขี่คันนี้ แม่งโคตรอืดบอกเลย เฮ้ยมันแกะไงวะคือเอ้าออกได้เลยทุกคนนี่แหละทุกคน110เอาน็อตออกประมาณกี่ตัววะ2ตัวนะครับผม คือที่ผมก็ไม่รู้นะว่าสเตอร์เบอร์เดิมมันเบอร์อะไรเดี๋ยวเราจะมาดูกันทุกคนว่ามัน เบอร์เดิมที่มากับรถเนี่ยมันเบอร์อะไร เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย โอ้โหสมัยไหนวะตั้งแต่มันมาแรกๆเลยนะไอ้พวก110ไอโฉมแรกเลยอ่ะ
อ่า
คือไม่มีตังค์ทำเครื่องกันหรอกทุกคนสมัยเด็กๆอ่ะ
ทดสเตอร์เอาเลยเหรอ
ทดสเตอร์อย่างเดียวครับผมทดสเตอร์อย่างเดียว
โอ้โห
แค่แคมนี่ก็ถือว่าแพงแล้วทุกคนสมัยเด็กๆนะ พูดถึงแคมเดี๋ยวน่าจะคลิปหน้านะ นี่ทุกคน คือผมจะให้ดูโอ้ ยังไม่ใหม่เลยจะขี้ สเตอร์เดิมมันจะมา10เฮ้ยข้างหน้า14นี่หว่ามันไม่เหมือน MSX นี่หว่าข้างหน้าจะมา14ฟันนะครับผมแล้วก็ ข้างหลัง37เห็นไหม ข้างหลัง37ฟัน
อ่า37
ใช่แล้วทีนี้ ทดสเตอร์คือจะใช้เบอร์อะไรก็คือผมจะลดหน้าลง1ฟันนะครับผมก็ข้างหน้าเป็น14ใช่ไหม
ใช่ครับ
ข้างหลังจะเป็น
37
ผมจะลดหน้าลงฟันหนึ่งก็คือเป็น13 37เอาจริงๆเบอร์นี้มันก็ คือมันก็ได้แหละแต่ว่ามันหนักล้อแม็กทุกคนเนี่ยเห็นไหม ก็เลยแบบทดให้มันมีกำลังส่งหน่อยแบบรอบต้นให้มันดีกว่าเดิมนะครับผมเอาจริงล้อซี่เดิมๆยกได้เลยทุกคนแต่ว่าพูดถึงอ่ะถ้าอยากให้มันเบากว่านี้นะสำหรับคนที่ไม่อยากเปลี่ยนล้อผมแนะนำให้เปลี่ยนยางทุกคนเพราะว่าเนี่ย คือล้ออ่ะมันเล็กอยู่แล้วทุกคนผมว่ามันเล็กนะเห็นปะ
ครับ
มันก็เล็กอ่ะเปลี่ยนยางให้มันเล็กลงผมว่าได้ชัวร์เพราะว่าอีกอย่างนึงยางแม่งใหญ่มาก
ยางใหญ่
นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อสเตอร์กันดีกว่าทุกคนเวลาผมใส่สเตอร์เนี่ยเพราะว่าตอนนี้ฝนมันจะตกแล้วก็มันจะนานนะครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่อ่ะคือคนดูอ่ะดูคลิปไม่จบอยู่แล้วชอบกอกันผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับผมก็พยายามอย่ากอแล้วกันทุกคนคอมเมนต์ที่แบบว่าที่ผมไม่ได้ตอบนะผมคือคอมเมนต์ที่ผมได้ทำคลิปไปแล้วแล้วขอมาถามนะครับผมก็อย่างแบบสเตอร์เบอร์อะไรเนี่ยทั้งที่ผมถ่ายไปแล้วผมจะไม่ตอบนะผมเพราะส่วนใหญ่คนดูน่าจะรู้อยู่แล้วว่าผมตอบทุกคอมเมนต์ผมไล่ตอบแทบจะทุกคอมเมนต์นะครับผมก็นี่แหละครับผมเดิมๆใครอยากเอาไปยกผมแนะนำเลยถอดกระจกออกด้วยนะครับผมเผื่อมันพลาดนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งผมไม่แนะนำ ให้ยกนะครับผมคือผมไม่ได้แนะนำแบบส่งเสริมให้ยกนะครับผมคือคนดูอยากดูผมก็ถ่ายให้ดูนะผมเพราะว่าคือผมได้มีการฝึกฝนมา ระดับหนึ่งแล้วนะครับผมแล้วก็ทำมาหลายปีแล้วไม่แนะนำทุกคนให้ยกนะครับผมก็มาทำให้ดูเพื่อความบันเทิงแค่นั้นเองนะครับผมก็อยากให้ดูเพื่อความบันเทิงไม่ใช่ยุยงส่งเสริมให้ยกล้อกันทุกคนนะครับผมก็นั่นแหละทุกคนก็ถ้าช่องยกล้อก็ต้องช่องนี้แล้วปะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างนอกเลยทุกคนเดี๋ยวฝนจะตกแล้วคือผมรีบมากทุกคนโอเคปะ ฝนจะตกเห็นปะ นั่นแหละทุกคนก็เลยผมก็เลยรีบนะครับผม ก็ ตอนนี้ก็เหมือนเราใส่สเตอร์ถ้ายืนจากของเดิมนะ14 37น่าจะเป็น14 39นะครับผมเพราะว่าของเดิมมัน37ฟันนะครับผมความรู้สึกนะอันนี้คือผมเอาความรู้สึกแบบว่าไม่เอาแบบว่าเลขทศนิยมอะไรนะผมก็คือเหมือนเพิ่มหลังเป็น2ฟันนะครับผมก็เอาง่ายๆก็คือ ลดสเตอร์หน้าเหมือนเพิ่มสเตอร์หลังเป็น2ฟันนะครับผม อ้ายรถติด ก็จะไปหมอบเล่นซะหน่อยวันนี้ ยังไม่รู้เลยว่ารถตัวเองแม่งวิ่งได้เท่าไหร่ก็ทำไมถึงใช้รถสเตอร์หน้าแทนก็เพราะว่าสเตอร์หลังมันแพงกว่าสเตอร์หน้านะครับผมก็คือถ้าเอาความรู้สึกเนี่ย รถสเตอร์หน้าเหมือนเพิ่มสเตอร์หลัง2ฟันประมาณนี้แหละครับผม1-2ฟันนะแต่ผมว่ายังไงก็เกิน1ฟันอยู่แล้วเพราะว่า1ฟันเนี่ยแทบไม่เห็นผลเลยทุกคนนะจริงๆนะพูดถึงแบบว่ารอบต้นแบบ ยกล้ออย่างเงี้ย คือผมไล่สเตอร์ยกล้อแบบคือแม่งไล่มาหลายเบอร์แล้วจริงๆ ก็ถ้ายืนจากของเดิมเนี่ยลดแค่สเตอร์หน้าฟันหนึ่งแม่งเห็นผลแล้ว นั่นแหละเห็นป่ะ แค่นี้ก็ <laughs> คลิปก็หลายนาทีแล้วนะทุกคนผมก็เลยแบบถ้าถ่ายแล้วกลัวฝนมันตกนะผมเวลาถ่ายใส่สเตอร์อะไรอย่างงี้กลัวฝนมันตกแล้วก็คลิปมันจะนานเกินไปนะครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่ คือคนดูคลิปดูไม่จบอยู่แล้วจริงไม่รู้เป็นไร พอมาถามผมสิ่งที่ผมถ่ายให้ดูแล้วเอ้ยแล้วเราไม่ตอบคอมเมนต์เนี่ยหาว่าเรายิงอีกโอ้ผมไม่ได้ยิงนะครับผมถ้าว่างเนี่ยผมไล่ตอบทุกคอมเมนต์อันนี้คือก็คือคนที่มาคอมเมนต์น่าจะรู้อยู่แล้วครับผมว่าผมตอบทุกคอมเมนต์จริงๆนะครับผมและใครที่มาคอมเมนต์บ่อยๆคือผมจำได้ด้วยจริงๆ เดี๋ยวเราจะไปเส้นเดิมนะครับผมก็คือ ผมไม่อยากเล่นบนถนนหลวงแล้วก็คือหาแบบที่ปิดดีกว่า โอเคผมก็ถึงแล้วนะไอ้ที่ที่เราจะเล่นกันนะครับผมก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วคือจะตามมาเล่นเนี่ย แล้วท่อดังผมไม่แนะนำนะผมอันนี้คือผมมาถ่ายแค่แป๊บเดียวนะครับผมพยายามหาที่ที่แบบว่าเดือดร้อนคนอื่นน้อยที่สุดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งรถผมมันเดิมๆ standard นะครับผมก็คือ ไม่เสียงดังอะไรอยู่แล้วอย่างมากก็มีเสียงมาโคนแค่นั้นแหละประมาณนี้โอ้ฝนจะตกทุกคน ก็ประมาณนี้แหละทุกคนถ้าผมพูดเร็วก็ขออภัยนะผมพอดีฝนมันจะตกนะครับผมก็ประมาณนี้คลิปนี้ผมไม่ได้ยุยงส่งเสริมให้ทุกคนแบบมายกล้ออะไรแบบนี้นะครับผมก็คือ ถ่ายคลิปมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมก็สำหรับคนที่อยากจะฝึกเนี่ยผมอยากจะฝากนิดนึงก็บนถนนหลวงก็เบาๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าคือถ้าโดนมาเนี่ยถึงขั้นยึดรถแล้วก็ขึ้นศาลเลยนะครับผมคือมันไม่ดีหรอก แล้วที่เห็นผมเล่นกันเนี่ยก็คือผมพยายามไปเส้นที่แบบว่า รถผ่านน้อยที่สุดนะครับผม แล้วก็คือมันจะเป็นทางแบบพวกทางไปนาอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ถามว่าถนนหลวงไหมมันก็ถนนหลวงนั่นแหละแต่พยายาม ฝึกแบบว่าให้เดือดร้อนคนอื่นน้อยที่สุดนะครับผมก็นี่แหละทางที่ผมมาเล่นอันนี้คือเห็นปะถนนก็คือถนนนะครับผมก็สัญจรไปมาถ้าใครอยากจะฝึกเนี่ยผมแนะนำนะครับผมเป็นที่ปิดอย่างนี้หรือว่าจะเป็นลานก็ได้นะครับผมแต่จริงๆอ่ะ <laughs> ทางมันไม่พอหรอกทุกคนก็ประมาณนี้ผมเดี๋ยวเราจะมาลองสเตอร์กันรถหน้าฟันหนึ่งนะครับผม คือมันเห็นผลเลยแหละ เห็นไหม เห็นไหม คือมันเห็นผลเลย คือมันดึงอ่ะคือมันดึงกว่าเดิมมาเอาง่ายเกียร์หนึ่งแม่งดึงก็จะขึ้นอยู่แล้วจริง ถ้าเป็นยืนเบาะเนี่ยชิวๆครับผม มันมืดว่ะทุกคน นี่ผมมา เล่นๆขำๆให้ดูนะก็สำหรับใครที่อยากจะฝึกยกล้อแล้วเอ้ย คือมันกำลังมันไม่ได้ว่ะแล้วจะไปทำเครื่องเนี่ยมันก็งบหลักพันนะครับผมก็นี่แหละทุกคน สามารถใช้ได้เลยสเตอร์ รถสเตอร์หน้านะครับผมฟันเดียวแค่นั้นเองลองเห็นไหมเกียร์หนึ่ง เห็นไหม เห็นไหมประมาณนี้ครับผมก็ คือผมจะพยายามไปให้เร็วที่สุดนะผมคิดเพราะว่าคือเดี๋ยวผมจะถอดทำเครื่องและเดี๋ยวจะมีแคมมีอะไรแล้วทุกคนมีสเตอร์นะครับผมก็คือมันจะจุกจิกและสำหรับคนที่รอดูยกเดิมๆนะครับผมจะพยายามไปให้เร็วที่สุดก็คลิปนี้ก็ไม่เชิงว่ามาสอนยกล้อนะทุกคนประมาณแบบแบบใคร กำลังเครื่องไม่ถึงอะไรอย่างงี้อยากยกนะครับผมก็เนี่ยรถสเตอร์หน้าฟันหนึ่ง สับเกียร์ไหม <laughs> ประมาณนี้นะทุกคน ชิวๆนะครับผมก็นั่นแหละใครที่อยากฝึกนะครับผม คือหาร้านดีกว่าหาเป็นพวกร้านพวก ที่ปิดดีกว่าทุกคนประมาณนี้แหละอันนี้คือคลัตช์เดิมๆจากศูนย์เลยนะ คือผมยังไม่เคยลองนะผมไอ้พวกที่แบบเป็นคลัตช์เขาเรียกว่าอะไรนะที่กดคลัตช์อ่ะคือไม่รู้ว่ามันจะเห็นผลต่างหรือเปล่าก็สำหรับใครที่เคยลองนะผมก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะเพราะว่าผมเพิ่งเคยแบบมาเล่นรถอย่างนี้นะผมก็ส่วนใหญ่จะจับแต่ของคนอื่นแล้วก็ยกได้เลยแล้วก็ไม่คือเอาง่ายคือไม่เคยมีแล้วก็ไม่เคยแบบเล่นลึกนะครับผมก็นี่แหละ ได้เป็นของตัวเองแล้ว โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละไม่เชิงว่ามาสอนยกล้อนะแต่ว่าถ้าใครอยากดูจริงๆเนี่ยคือคลิปมันนานแล้วทุกคนคือคลิปมันจะยาวเกินไปนะผมก็ไว้เป็น EP หน้าแล้วกันผมจะมาสอนยกรถเดิมๆพวกต่อกงต่อเกียร์ผมจะมาอธิบายให้ละเอียดที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้นะครับผมเพราะว่าคือผมเล่นได้ผมก็อยากแบบแชร์ความรู้นะครับผมว่าเฮ้ยมันทำยังไงอะไรอย่างนี้ก็สำหรับใครที่สงสัยเกี่ยวกับการยกล้อพวกคลัตช์เท้าสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมไป